โอ้โห คันนี้โคตรแรงไม่เคยขับรถที่แรงขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะ เออดูนะดูนะดูนะ แค่ออกตัวก็กินขาดแล้วอะ โคตรสุดคันนี้นะครับ ดูดูดู แรงจริงแรงจริงแรงจริงยอมเลย โอ้แบบ มันมันแรงมากเลยอะทุกคน ดูนะดูนะดูนะแซงสบายสบายเลย
Licensing reimagined.
โอ้ระวังหลุดโค้งนะครับไม่เบรกนะคันนี้นะ รอบต้นโคตรได้อะโคตรจัดอะต้นปลายได้หมดอะ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่สองนะครับ รถมันแรงจริงแรงจริงแรงจริงนี่พยายามแต่งให้คุมง่ายๆแล้ว โอ้โหท่อระเบิดแบบโคตรโหด เออใครที่กำลังหาคลิปนะ หาคลิปแต่งจูนคันนี้นะครับนี่เลยคันนี้เลย เพิ่งได้จาก quest สดๆเลยเอามาลองแต่งให้ดู โอ้โห เดี๋ยวจูนผมเอาไว้กลางๆคลิปแล้วกันเนาะ อ่ะดูเอาแล้วกันดูเอาแล้วกัน
Licensing reimagined.
โอ้โห โคตรแรงอ่ะโค้งสามร้อยอ่ะ เออ เอาดิ ฮึบ อันนี้จะใช้แบบทางลัดซะหน่อยนะ แต่มันแรงจริงทุกคนดูดูทิ้งห่างเลยบอดหายไปแล้วข้างหลัง โคตรแรง แป๊บเดียวรอบมาแป๊บเดียวรอบมาคันนี้ ยกท่อก็ระเบิดอีก เบรกนะครับไม่เบรกแหกนะครับ บอกไว้ก่อนนะเนี่ยแหกแบบนี้เลยนะ <laughs> ไม่เบรกแหกนะ
Music licensing reimagined.
โอ้พระเจ้ามันมีรถที่แรงกว่านี้อีกไหมเนี่ย โคตรแรง ไปไปดูของแต่งกันครับ มาแล้วนะคลิปนี้นะจูน เจ็ดหกห้า แอล ที นะครับ McLaren เจ็ดหกห้า แอล ที ใครกำลังหาจูนคันนี้อยู่ผมทำให้แล้วคลิปนี้เลยโคตรแรงมาเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ารถรับยังไงนะครับมาที่ My Festival นะ นี่เลยนะครับมันเป็น quest นะครับตัวนี้ทำสี่สิบแต้มนะใครยังไม่ทำไปดูคลิปผมนะสอนทำ quest นะครับตัวนี้จะทำไม่เสร็จภายในสัปดาห์นี้นะครับไม่งั้นรถมันจะหายไปแล้วเนาะทำพยายามทำให้เสร็จนะครับผมทำแค่นี้นะ
Artlist dot i o.
quest ที่เป็นสีทองเนี่ย นี่ผมทำแค่นี้ผ่านเท่านี้ก็ได้ละสี่สิบแต้มนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูของแต่งกันนะครับอัปเกรดจูนนะครับเข้าไปเลย ผมจะเปลี่ยนก่อนนะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคันนี้เป็น
Artlist dot i o.
เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ เปลี่ยนไปเลยครับ ให้มันเกาะถนนดีๆนะครับ แต่มันก็ยังแรงอยู่นะ เกือบเอาไม่อยู่นะ อันนี้ไม่ได้ใส่นะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ได้ใส่เลย ยางผมใส่เป็นยางตัวนี้ครับ Slick Race Compound ครับ ตัวนี้เลย เกาะถนนดีที่สุดในเกมแล้วนะครับ ช่วยได้มากนะฮะ ยางนะครับผมเป็นสองจุดห้า
Music licensing reimagined.
นะครับ ด้านหน้าเนาะ ล้อหลังผมให้เป็น สามสี่ห้า นะครับ ล้อแม็กไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็การยื่นของล้อก็ยื่นสุดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อตัวเกียร์นะครับ เกียร์ผมใช้เป็น เจ็ด เกียร์นะครับ เจ็ด speed ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพลานะครับ เพลาเป็น race นะครับ Differential ก็ race Differential เหมือนกันนะครับ ส่วนช่วงล่างนะ ช่วงล่างผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวโครงเหล็กก็ไม่ได้ใส่เนาะ ไล่เบานะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเค แล้วก็เครื่องนะครับ เครื่องเหมือนเราจะ ใส่เต็มทั้งหมดเลยนะ
Artlist dot i o.
ใส่สุดให้หมดเลย โคตรแรง เออ เนี่ย ใส่สุดหมดเลยนะครับ นี่ก็สุด นี่ก็สุด เทอร์โบยังได้สุดอีกนะฮะ เหมือนต้นต้นคลิปอะที่ผมกดออกตัวให้ดู โคตรแรง มีแรงกว่านี้ไหม เออ เนี่ย โอเคนะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อนจบกี่ม้า
Music licensing reimagined.
จบที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ แรงม้านะครับ คันนี้จบไปเท่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าจูนกัน จูนนะครับ จูนผมเป็นลมยาง สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เลย ลมยาง สอง นะครับ เกียร์ผมเป็น สามจุดศูนย์สี่ นะครับ แล้วผมปรับเกียร์ เจ็ด เป็น ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ แล้วก็ Alignment นะครับ ลบ ศูนย์จุดสาม อันนี้เป็น เจ็ด นะครับ Anti-roll bar หนึ่งหกห้า นะครับ balance รถ แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้ปรับนะ Damping ผมปรับตัวนี้ไปหน่อยหนึ่งนะครับ สี่จุด เก้า กับ หกจุดหนึ่งนะครับ
Artlist dot i o.
Aero ไม่ได้ปรับ เบรกปรับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ Differential เป็น สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า ครับ เดี๋ยวถ้ารถมันสไลด์ไปอีกนะครับ ถ้ารถสไลด์เกินไปให้ถอยมาเหลือ หกสิบ นะครับ ถ้ามันสไลด์เกินไปนะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูการแข่งเลยนะครับ มาออกจากบ้านแล้ว เดี๋ยวขับไปสนามแข่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวจะลองเล่นเป็นด่านสีฟ้าแล้วกันนะครับ
Music licensing reimagined.
เพราะว่าตอนแรกต้นคลิปมาเราเป็นด่านสีน้ำเงินไปแล้ว สีม่วงไปแล้ว ขับไปดูเลยชิวๆนะครับ ฟองระเบิดดีดี มีคนตามหาคลิปนะ ห้านาที ยี่สิบนาที ดูยาวๆ คลิปนี้อาจจะใช่นะครับ ผมจะพาขับไปเลย ไม่ตัดด้วย จะพาขับไปถึงสนามแข่งเลย ดูแล้วกันว่ามันดีขนาดไหน มีวิ่ง สี่ร้อย นะ ถ้าได้ทางตรงดีๆอ่ะ มี สี่ร้อย แน่ๆฮะ สามแปดละ สามเก้าละ ถึงปะ ถึง สี่ร้อย ป่ะเนี่ย เนี่ย สี่ร้อย จริงด้วย โคตรแรง เออ แรงไม่แรงอะดูดิ เออ ท่อระเบิดพับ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 เลย โอเคถึงแล้วนะครับ โอเคมาสนามแข่ง เลือกเป็น Current Car นะครับเดี๋ยวผมจะใช้บอร์ดยากที่สุดเหมือนเดิมแล้วกันมานี่นะครับบอทที่ยากที่สุดในเกมคือตัวนี้นะฮะ Unbeatable ใครเพิ่งมาเล่นนะปรับเป็น
Music licensing reimagined.
Highly ก็พอนะครับ ลองปรับ Highly แล้วแข่งให้ชนะมันนะทีนี้บอท เอส สอง นะครับมันจะโกงอย่างหนึ่งก็คือมันโค้งดีไม่หลุดโค้งเลยมันหนึบมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้มันจะเป็นยังไงเออตอนต้นคลิปก็ผมก็แอบชนะไปอยู่นะตาหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน พี่ดอมนะครับพี่ดอมขับรถคันนี้พี่ดอมหันมาขับโตโยต้าแล้ว โอ้โหตัวโคตรสุด มาดิ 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 เกียร์หกนะฮะรอบจับจับ ยกคันเร่งซะหน่อยตอนโค้งโอเค เราจะแซงขึ้นไปทันไหม นี่ครับตอนโค้งให้ยกคันเร่งนะฮะคันนี้ตอนโค้งยกยกคันเร่งนะตอนโค้งนะ ไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลานะครับ
Music licensing reimagined.
รถมันไม่ได้ balance ขนาดนั้นเนาะบางคันเหยียบคันเร่งได้ตลอดเวลาตอนโค้งนะไม่ balance เอ๊ที่สี่อยู่นะ ตอนแรกเราโดนชนไปนะครับตอนต้น นี่มาแรงแล้วด้วยไอ้นี่ จะขึ้นไปทันไหมเนี่ย แล้วด่านโค้งเยอะด้วยประเด็นแหละรถเราแบบ รถเรามาแรงทางตรงอะ ไม่เป็นไรแต่ต้นคลิปก็ชนะให้ดูแล้วนะเออมันชนะได้จริงนะ <laughs> ไม่ได้ล้อเล่นนะไม่ได้พูดเล่นนะชนะได้จริง ดูเอาแล้วกันครับว่าบอทมันขับยังไงนะ แรงจริงแรงจริงคันนี้แรงจริง ยอมเลย มีแอบชนบ้างนิดนึงนะฮะ เป็นปกติของการขับรถเรา
Licensing reimagined.
ดูสิมันมีทางตรงให้เราอัดไหม ไอ้สามคันหน้านี่ไปไวไว ฮึบฮึบ ถ้าเราไม่โดนเราไม่ชนตอนต้นเกมนะครับตอนที่มันแบบตอนนั้นเราน่าจะแซงได้ อันนี้ผมยกคันเร่งนะโอเคแซงได้แล้วมั้งนี่โอเคขึ้นมาที่สี่แล้วฮะ โอ้จะสุดแล้วปะนะ จะสุดแล้วปะนะ ทันไหมเนี่ย
First
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยโค้งสุดท้ายละ โค้งท้ายละโค้งท้ายละทันไหม <laughs> มันเข้าเส้นชัยไปก่อนวะเออแต่ว่า ไม่เป็นไรฮะนี่แหละเอาให้ดู ให้ดูกันแบบเรียวๆสดๆไปเลยนะครับว่ามีชนะมีแพ้กันบ้างบอร์ดยากที่สุดในเกมสำหรับคลาส เอส สอง ไอ้คลาส เอ แปดร้อย คลาส เอส หนึ่ง นะครับบอร์ดยากที่สุดในเกมเราชนะง่ายได้มากดูดูขนาดมันเวลสองอ่ะ มันเวลสองแล้วมันชนะผมอ่ะเออมันขับโหดขนาดไหนอะ <laughs> ไม่ชนไม่อะไรเลยอ่ะเออมันโหดขนาดไหนฮะ
Music licensing reimagined.
เออนะฮะเดี๋ยวไปดูด่านต่อไปกันดีกว่ามาด่านต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปแข่งด่านสีม่วงสักอีกหนึ่งด่านแล้วกันเนาะ อืมตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มขับได้เลยครับ โคตรแรง แล้วท่อระเบิดตลอดเวลาด้วย โอเคจะถึงด่านแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะ แต่ว่ามันบอทมันขับโกงจริงนะ เออ ขับแบบไม่เบรกไม่ชนไม่อะไรเลยครับ มันน่าจะแค่ยกคันเร่งแล้วมันก็เข้าโค้งไปเลยมั้ง โอเคนะมาเริ่มกันเลย เลือกเป็นคันเดิมนะครับ เจ็ดห้า
Music licensing reimagined.
แอล ที มามาเริ่มกันเลยนะครับ ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า โอ้ มีแต่รถคันโค้งคมๆทั้งนั้นเลยพวกนี้ โอ้โห มาเริ่มเลย โคตรเท่อะท่อระเบิดอะ ทั้งแรงทั้งเท่ ยกคันเร่งหน่อย ยกคันเร่งหน่อย พวกนี้แหกละ พวกนี้แหกละ เบรกนะครับ เบรกนะ เบรกนะ เบรกหน่อยนะ เบรกหน่อยนะ เชื่อผมเถอะ เบรกหน่อยนะ ไม่งั้นหลุดนะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบได้กินแล้ว เกือบได้กินรถ ท้ายรถแล้ว
Music licensing reimagined.
บังบัง บังอยู่ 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 เบรกครับ เบรกครับ ไปเว้ย ชนหมดไม่สนลูกใครฮะ โอ้โห ยกคันเร่งซะหน่อยครับ คันข้างหน้านะที่นำอยู่เป็น รีโวนะ หรือกติ รีโวนะครับ อยากได้จูนไหม อยากได้จูนไหม อยากได้ทำชีรอนไปนะ โอ้แซงได้ว่ะทุกคน โอ้โห นะ แรงก็ตามมาฮะ แรงก็ตามมา มันแรงจริงว่ะ <laughs> มันแรงว่ะ มันแรงมันตามมาว่ะ โอ้ โอ้ โอ้โห มันแรงจริงว่ะ เอ้ย มัน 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 มันเบรกเราโค้งเว้ย เราแค่ยกคันเร่งเว้ย มันแรงจริงว่ะทุกคน โอ้ เกือบชน โอ้โห จบไปแล้วนะครับผมสำหรับด่านที่สามแล้วก็
Music licensing reimagined.
เจ็ดหกห้า แอล ที นะครับ ลองไปจูนตามไปแต่งตามดูนะ ถ้าไม่ถูกใจก็ลองปรับแก้ดูแล้วกัน อันนี้ผมทำเป็นจูนเซตพื้นฐานไว้สำหรับเจ้าคันนี้แล้วกันเนาะ ใครอยากแต่งตามแล้วก็ลองได้นะครับ แล้วก็แก้จูนแก้อะไรก็ตามสบายครับ ไม่มีปัญหาผมไม่ได้ติดอะไรตรงนั้นอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคันไหนรอติดตามนะครับผม สวัสดีครับ